กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะ แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ มือนี้ บ่ได้รอซา ลาวพัฒนาออกพ่อใจดีจัดให้ทุกสำนักพี่น้อง บ่ต้องรอพี่น้องนะครับไม่ต้องรอนะครับ จัดให้ทุกสำนัก นะครับ เพื่อ เอามาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องให้พี่น้องเอาไปพิจารณาตั้งแต่เนิ่นๆพี่น้องนะครับสำหรับลาวพัฒนา ผลปรากฏลาวพัฒนาออกเมื่อคืนนี้ก็เป็นที่น่าผิดหวังเล็กๆน้อยๆพี่น้องแต่จับคู่บ่แตกแต่ตัววินก็ยังเข่าพี่น้องนะครับสำหรับแนวทางของปูเนาะนะครับให้พี่น้องไว้ใจเชื่อใจมั่นใจ แนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้อง อย่าฝ่าวถิ่มอย่าฝ่าวป่าพี่น้อง นะครับแนวทางแต่ละสัปดาห์มีสาม จันทร์พุธศุกร์พี่น้อง อาทิตย์หนึ่งสามวัน สามสี่ก็สิบสอง สิบสองวันต่อเดือนพี่น้องไม่ต้องกลัวถ้า หลุดบ่เข่าจักเทือพี่น้องคงสิบ่ได้พอกันแน่นอนพี่น้องอย่าลืมนะครับสิบสองวันจะไม่ถูกสักวันก็ให้มันรู้ไปนะครับ สำหรับตัววิ่งตัวลูดพี่น้องนะครับจังได้มันกะเข่าพี่น้องนะครับเนาะ ยกกับดวงกับบุญกับวาสนาพี่น้องนะครับเนาะเอาพี่น้องไปพบไปพ้อกับเจอ้อยเจอ้อยตอนนี้กำลัง พี่น้องเอ้ยเราเบิดแห้งบ่หรือจังใด มาแล้วแถแถดอยู่พี่น้องอ่อนแรงบ่หรือจังใดเอาไปตามแนวทางของเรามึงดูกับลาวพัฒนาวันที่สามพี่น้อง วันที่สาม วันที่สามพี่น้องวันที่สามนะครับของเจอ้อยขั้นเขากับเขาพี่น้องเขากับจนมึนหูมึนตาบ่ขึ้นขั้นรุดก็รุดคักรุดแน่เจอ้อยก็ได้ จักเป็นหยังมือว่านเนี่ยมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องเอ้ยจักแม่นไทยจักแม่นลาวพี่น้องเอ้ยจักสิเบิ่งอันใดจักสิเบิ่งอันใดจักสิเบิ่งอันใด แล้วเป็นจังใดบุพี่น้องอ่ะก็สร้างมันเรื่องมันผ่านไปแล้วมาสู่กันไม่ไปกันต่อกับลาวพัฒนาของเจอ้อยนี่พี่น้อง นะครับลาวพัฒนาชุดเต็มเด้อ ลาวพัฒนาชุดเต็มนะครับลาว พัฒนาชุดเต็มแปดคู่เด้อพี่น้องเด้อไม่สองตัว คือจังเก่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา ชุดเต็มพี่น้อง จัดชุดเต็มเลยเฮาต้องพัฒนาสู่เขาสิไปอยู่คือเก่าบ่ได้ เขาลอยอยู่เรื่อยพี่น้องเขาลอยอยู่เรื่อยชุดเต็ม เขาลอยเฮาเฮาจะให้เขาลอยพี่น้องแต่ก่อนมี อ่าหัวท้ายพี่น้องแต่ก่อนมีหัวท้ายเดี๋ยวนี้เอากลางใส่น้ำพี่น้อง ชุดเต็มเจ๊อ้อยเอากลางใส่น้ำพี่น้องอย่าให้เขาดิ้นนะครับอย่าให้เขาหนี ให้เขาต่ำ เฮา ตลอดบ่ว่างวดใด มือใดจันทร์พุธศุกร์ต้องให้มีพี่น้องนะครับต้องให้มีนะครับลาวพัฒนาชุดเต็มเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้อง อย่าเผลอเด้อของเจ๊อ้อยนี่พี่น้องบอกไว้ก่อนนะครับอย่าเผลอให้ติดตามให้มั่นใจเชื่อใจเล่า นะครับแนวทางของเราบ่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนนะครับไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับสำหรับแนวทางเจ๊อ้อยนะครับเขาก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเขาก็จะเป็นว่าเรียนนะ เข้าไม่ต้องกลับสำหรับแนวทางเจ๊อ้อยรถพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างของเจ๊อ้อยให้สองตัวเด้อพี่น้องเด้อ ให้สองตัวนะครับ แนวทางของเจ๊อ้อยให้ สอง เก้าพี่น้องสองกับเก้าของเราเด้อ ของเจ๊อ้อยสองกับเก้าพี่น้องนะครับสำหรับของเจ๊อ้อยให้พี่น้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับแนวทางของเรา ย่ำรุดกะรุดย่ำเข่ากะเข่าพี่น้องนะครับบ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีรุดทุกอย่างบ่มีผู้ใดรู้เด้อ เป็นแค่สูตรแค่คำนวณเท่านั้นพี่น้องนะครับ วันที่สามพี่น้องวันที่สามอย่าลืมเด็ดขาดให้กำลังใจเจ๊อ้อยกดไลค์กดแชร์ให้เรา นะครับแนวทางของเราเข่าหรือดุดชุดเต็มพี่น้องสิได้เห็น ชอบไม่ชอบ นะครับชุดเต็มของเราเด้อ พี่น้องบ่เบิ่งชุดเต็มของเราสิเก่งบ่เก่งคือเก่าบ่พี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราล่ะ นะครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันชุดเต็มนะครับกับวันพุธที่สาม ว่าแนวทางพอใจดี สีซ้ำใดพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาพี่น้องนะครับ ฟังจะซื้อเขาหั่นเถอะเขาพัฒนาพี่น้องนะครับ เขาพัฒนาเนาะ ก็สมควรเป็นคำบอกคำจาของเขาอยู่ดอก นะครับเฮากับฟังเบิ่งเอาลาวพัฒนา นะครับเนาะ ลาวพัฒนา <laughs> นะครับคือว่าเขาพัฒนา ก็ต้องยอมรับเขา นะครับบ่รู้ว่ารัฐบาลไทยสิพัฒนาคือเขาบ่นะครับ ลาวพัฒนาว่าซั่น ความหมาย นะครับ เราก็ต้องพัฒนาตามทุกสำนักต้องพัฒนาตาม นะครับ เจ๊อ้อยวิ่งสองกับเก้าพี่น้องนะครับเนาะ เจ๊อ้อยวิ่งสองกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางชุดเตรียมของเรา ไว้ใจได้ซ้ำใดสิให้พี่น้องมีความสุขได้ซ้ำใด สำหรับลาวพัฒนาเอาเอามาลุ้นกัน นะครับเรามาลุ้นกันวันจันทร์เออวันพุธที่สามพี่น้องมาลุ้นกันกับของเจ๊อ้อยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องครับมาเบิ่งแนวทางของเจ๊อ้อยนะครับจับคู่ให้พี่ให้น้องตัวใด นะครับตัวใดพี่น้องจับคู่จุดสองตัว นะครับมีอยู่แปดคู่เด้อพี่น้องเด้อ มีอยู่แปดคู่พี่น้อง สอง ศูนย์ สองห้า งามอยู่ในแนวทางของเราพี่น้องนะครับ หน้ารุ่นพี่น้องนะครับสวยอยู่เด้ สองเจ็ด อยู่กับพี่กับน้องสิพิจารณาเด้อ พอจะดีก็แค่นำเสนอ สองเก้า นะครับพอจะดีก็แค่นำเสนอเนาะ นะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งพิจารณาเอา นะครับ ชุดที่สองพี่น้องชุดที่สองของเจอ้อยเนาะ นะครับ เก้า สาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด พี่น้องนะครับนี่คือแนวทางของ นะครับ เจอ้อยพี่น้อง มักกะจัดคัดกะผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถที่สิรู้ได้เด้อ พอใจดีก็เอาให้เป็นแค่แนวทางนั่นล่ะพี่น้อง นะครับเป็นแค่แนวทางนะครับ ชอบรูดก็รูดพี่น้องชอบรูดก็รูดเด้อ นะครับ แนวทางชุดเต็มมีซ้ำนี่แหละพี่น้องเข่าก็คือเข่ารุดก็คือรุด แนวทางเท่านั้นล่ะสิฮู้จักว่าเพิ่นเก่งหรือบ่เก่ง แนวทางเพิ่นสิดีหรือบ่ดี นะครับ มีแค่นั้นล่ะพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับวันที่สามพี่น้องวันที่สามกันยาสองห้าหกแปดพี่น้องลาวพัฒนาชุดเต็มเจอ้อยวิ่งบนล่างสองกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อ สองกับเก้านะครับ จับคู่สองศูนย์ สองห้า สองเจ็ด สองเก้า เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดพี่น้องแคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอแล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอ้อยกันหลายๆพี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ นะครับผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคขอให้มานขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้พี่น้องสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ ขอให้ชีวิตครอบครัวเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ